มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 351 ของขลังเจ้ามหาเทพ เมื่อได้ยินว่าหลัวซิวสามารถเอาชนะท่านฉีที่เป็นมกุฎเทพช่วงกลางได้โดยตรงหลิวเซี่ยหานก็รู้สึกตะลึงเล็กน้อยเช่นกัน แน่นอนอยู่แล้วว่านางก็แค่รู้สึกตะลึงเท่านั้นเมื่อเผชิญหน้ากับกองกำลังที่ยิ่งใหญ่อย่างสำนักเกษียณเทียนหยุนฝ่ายตรงข้ามบังอาจมาเยือนถึงสำนักก็เท่ากับการเดินเข้ามาติดกับดักเองอย่าว่าแต่ราชาเทพกระจอกกระจอกคนหนึ่งเลยถึงแม้เจ้ามหาเทพมาก็อย่าคิดที่จะจากไปได้อีกเลย ถ่ายทอดคำสั่งของข้า ในฐานะที่เป็นเจ้าสำนักน้อยของสำนักเซียนเทียนเฮียนหยุนหุนจากตัวตนของหลิวเซี่ยหานถึงแม้จะยังไม่มีสิทธิ์สั่งการเหล่าเฒ่าประหลาดระดับเจ้ามหาเทพแต่ศิษย์ทุกคนในสำนักที่อยู่ต่ำกว่าเจ้ามหาเทพล้วนต้องปฏิบัติตามคำสั่งของนาง ไม่นานนักก็มีศิษย์นับร้อยรวมตัวกันที่ด้านล่างภูเขาหยุนเซียนซึ่งผลการฝึกตนที่อ่อนที่สุดของศิษย์เหล่านี้คือราชาเทพและยิ่งมีอีก10 กว่าคนที่ผลการฝึกตนบรรลุถึงแดนมกุฎเทพ ราชรถคันหนึ่งที่ถูกลากโดยนกฟีนิกซ์3ตัวลอยอยู่กลางนภาภายใต้กระโจมรถสีแดงฉานหลิวเซี่ยหานนอนบนเตียงอัญมณีม่วง ข้างซ้ายของนางคือท่านฉีในชุดคลุมยาวดำที่ได้รับบาดเจ็บจนสีหน้าขาวซีดเล็กน้อย ส่วนข้างขวานั้นคือหงเฟยที่สีหน้าดูงองวยเล็กน้อย เนื่องจากมูลเหตุเรื่องเศษใจแห่งสุพรหลิวเซี่ยหานไม่ได้แจ้งเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหลัวซิวให้หอยอดอัมพรทราบขอแค่เพียงได้รับเศษใจแห่งสุพรมาถึงครานั้นค่อยนำตัวหลัวซิวมอบให้ทางหอยอดอัมพรก็สามารถขายหนี้บุญคุณให้แก่หอยอดอัมพรได้เช่นกันไม่ต้องสมรสกันก็สามารถส่งเสริมให้ทั้งสองสำนักใหญ่ร่วมมือกันได้ด้วยดี หลิวเซี่ยหานรีตาลงเล็กน้อยมีจุดสีดำหนึ่งจุดปรากฏตรงขอบฟ้าที่อยู่ห่างออกไปไกลมันกำลังบินตรงเข้ามาด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก ฮ่าฮ่า 6เสียงตะคอกที่ดังลั่นไปทั่วทั้งท้องฟ้าและปฐพีสะท้อนมาลำตัวที่ดูดุร้ายของอสูรดูดจิตลอยวนอยู่บนนอผาสูงหลัวซิวที่อยู่ในชุดคลุมยาวดำใช้มือทั้งสองข้างไขว้ไว้ด้านหลังยืนตรงด้วยท่าทางที่ทะนะงองอาจ ด้านล่างภูเขาหยุนเซียนศิษย์นับร้อยปฏิบัติตามคำสั่งโยกย้ายของหลิวเซี่ยหานทุกคนล้วนปลดปล่อยออร่าผลการฝึกตนของตัวเองออกมารวมตัวกันจนประกอบเป็นอำนาจบารมีที่มากมายมหาศาลพลังหนึ่ง แม้หลัวซิวจะไม่เคยเห็นหน้าหลิวเซี่ยหานมาก่อน แต่เมื่อเห็นสาวชุดแดงที่นอนอยู่บนเตียงอัญมณีม่วงนั่นแล้วเขาก็ทราบแล้วว่านางก็คือหลิวเซี่ยหาน จีเสวียนคงนั่งท่าขัดสมาธิอยู่ด้านหลังหลังวัดซิวราวกับว่ายังตระหนักรู้กฎเวลาอยู่ในเสใจแห่งสุพรอยู่แต่หลัวซิวกลับทราบอยู่ว่าเมื่อถึงเวลาที่ต้องลงมืออาจารย์ท่านนี้ของตนต้องไม่มีทางนิ่งดูดายแน่นอน เมื่อคิดเช่นนี้ได้เขาจึงหกระเหินเดินฟ้าเดินลงมาจากหัวอสูรดูดจิตมุ่งหน้าเดินตรงไปถึงตำแหน่งที่ห่างจากพวกหลิวเซี่ยหานหลายร้อยเมตร หลิวเซี่ยหานลืมตาขึ้นมาอย่างขี้เกียจก่อนจะโบกมือที่ขาวดุจหยกนั่นแล้วพูดเสียงเบากำราบมัน ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งถึงบัดนี้หลิวเซี่ยหานไม่เคยให้ความสำคัญกับนักยุทธหนุ่มผู้มาจากโลกามนุษย์คนนี้เลยด้วยซ้ำต่อให้ฝ่ายตรงข้ามมีความสามารถในการสังหารศิษย์ใจกลางของหอยอดอัมพรอย่างเซียวเฟยหลิวเซี่ยหานก็ไม่คิดว่าคนดังกล่าวจะมีศักยภาพที่สามารถต่อกรกับตัวเองได้ จากการที่สิ้นเสียงหลิวเซี่ยหานศิษย์10กว่าคนของสำนักเซียนเทียนหยุนก็ลอยตัวขึ้นฟ้าแล้วบุกฆ่าเข้าไปทางหลัวซิว อายุของศิษย์เหล่านี้ล้วนไม่มากการเวลาที่ฝึกตนก็ไม่เกิน10,000 ปี เมื่อมองในมุมภูมิฐานและสถานภาพของมหาโลกา1,300แล้วผู้ที่อายุขัยไม่เกิน10,000 ปีล้วนสามารถเรียกได้ว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้ว ในส่วนของผู้ที่มีอายุไม่เกินประมาณ200อย่างหลัวซิวนั้นโดยทั่วไปแล้วสามารถพูดได้เลยว่าเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งเท่านั้น ที่หลิวเซี่ยหานสั่งการให้ศิษย์ในสำนักลงมือนั้น นางก็อยากดูเช่นกันว่าหลัวซิวใช้วิธีการอะไรสังหารเซียวเฟยกันแน่ อย่างไรเสียเซียวเฟยนั่นก็เป็นศิษย์ใจกลางของหอยอดอัมพรศักยภาพของตัวเขาน่าจะสามารถต่อกรกับมกุฎเทพขั้นปฐมภูมิได้หลัวซิวนี่เพิ่งฝึกตนได้เพียงประมาณ200กว่าปีเขามีไพ่เด็ดสุดท้ายที่ทรงพลังอะไรกันแน่ โดยเฉพาะก่อนหน้านี้หลังจากที่ท่านฉีกลับมาแล้วเขาก็บรรยายเหตุการณ์ที่เขาประมือกับหลัวซิวผลลัพธ์เช่นนี้ยิ่งทำให้หลิวเซี่ยหานรู้สึกตะลึงเป็นอย่างมากจากข้อมูลที่นางได้รับมาจากความทรงจำของเหยียนเย่เออและเหยียนซีโรวิความเร็วในการเจริญเติบโตของหลัวซิวผู้นี้รวดเร็วเกินไปหรือเปล่า ต้องเท้าความก่อนว่าถึงแม้จะเป็นอัจฉริยะผู้ที่มีความฉลาดเป็นเลิศในมหาโลกา1,300การที่จะฝึกตนถึงแดนราชาเทพได้นั้น อย่างน้อยสุดก็ต้องใช้เวลาเป็นพันปี ใบหน้าของหลัวซิวไร้อารมณ์เขาแค่ชูเมื่อขึ้นมาแล้วกำมือทีหนึ่งกระบี่ไร้เงาก็ปรากฏในมือเขาแล้ว ทันใดนั้นเองเงาร่างของเขาก็หายวับไปก่อนจะปรากฏตรงหน้าหนึ่งในศิษย์ของสำนักเซียนเทียนหยุนภายในชั่วพริบตาเดียว ร่องรอยสีดำที่เกิดจากปริภูมิถูกฉีกกระชากปรากฏศิษย์คนดังกล่าวของสำนักเซียนเทียนหยุนเบิกตักว้างร่างกายถูกผ่าออกเป็นสองส่วนโดยไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลือดสีแดงสดพุ่งกระฉูดย้อมขอบฟ้าจนกลายเป็นสีแดงฉาน โคจรอาณาจักรกฎปริภูมิแผ่คลุมร่างกายของศิษย์ในสำนักเซียนเทียนหยุน10กว่าคนพลังปริภูมิผูกมัดที่ยิ่งใหญ่พลังหนึ่งทำให้พวกเขาสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่มากมายมหาศาลภายในชั่วพริบตาเดียวในขณะเดียวกันกิริยาท่าทางของตัวเองและการโคจรผลการฝึกตนก็ได้รับผลกระทบอย่างมากเช่นกัน เห็นเพียงเงาร่างของหลัวซิวกระพริบผลุบผลุบโผล่โผล่ง้างมือขึ้นฟันกระบี่ลงไปทุกครั้งที่ลงมือโจมตีต้องมีคนดับสลายสูญสิ้นหนึ่งคนภายในเวลาชั่วพริบตาเดียวเลือดของศิษย์อัจฉริยะ10กว่าคนในสำนักเซียนเทียนหยุนก็ย้อมเต็มขอบฟ้าไม่รอดสักคน ไม่มีเลือดเปื้อนชุดคลุมยาวดำแม้แต่หยดเดียว กระบี่ไร้เงาที่อยู่ในมือมีความเร้นลับของกฎปริภูมิซ่อนอยู่ทำให้มันโผล่โผล่หายหายราวกับว่าผสมรวมเข้ากับห้วงอากาศอันว่างเปล่าจนเป็นอันหนึ่งเดียวกันยังไงอย่างนั้น สายตาของหลัวซิวก้าวข้ามผ่านปริภูมิผนึกหลิวเซี่ยหานที่นอนตะแคงอยู่บนเตียงอัญมณีสีม่วงนั่นก่อนจะค่อยๆง้างกระบี่ที่อยู่ในมือขึ้นมาแล้วคมกระบี่ชี้ไปทางราชรถ โอหัง ศิษย์นับร้อยตะคอกด้วยความโกรธเกรี้ยวพร้อมกันอยู่ตรงหน้าสำนักเขาของภูเขาหยุนเซียนคนดังกล่าวยังบังอาจลงมือสังหารศิษย์ในสำนักเซียนเทียนเฮียนหยุนหุนการกระทำเช่นนี้ไม่ต่างอะไรจากการยั่วยุความเกรงไกรของสำนักเซียนเทียนหยุน คนนับร้อยล้วนเป็นราชาเทพและมกุฎเทพพลังออร่าทั้งหมดรวมเข้าด้วยกันภายในเวลาชั่วพริบตาเดียวก็เหมือนมีเทพเจ้าองค์หนึ่งจุติลงมาแรงกดดันที่เกกระรานแผ่กระจายไปทั่ว ถึงแม้จะเป็นตัวหลัวซิวเมื่ออยู่ภายใต้บารมีอำนาจของผู้แข็งแกร่งนับร้อยที่รวมตัวกันแล้วเขาก็สัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่มากล้นเช่นกัน หลัวซิว ข้านั้นดูถูกเจ้ามากเกินไป หากเจ้ายินดีที่จะกลับว่ายเข้ามาเป็นศิษย์ในสำนักเซียนเทียนหยุนของข้าแล้วข้าจักไว้ชีวิตเจ้าครั้งหนึ่ง จู่ๆหลิวเซี่ยหานก็ยิ้มพลางพูด หากเป็นอดีตเพื่อเป็นการได้รับเศษใจแห่งสุพรมาหลิวเซี่ยหานไม่มีทางปล่อยให้หลัวซิวมีทางหนีทีไล่แม้แต่ทางเดียวแน่นอน ทว่าวินาทีนี้เมื่อเห็นว่าความเร็วในการเจริญเติบโตของเขารวดเร็วเช่นนี้จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าบนตัวเขาต้องมีพรสวรรค์ที่สูงส่งมากๆแน่นอน อีกทั้งยังเป็นอัจฉริยะที่มีโอกาสและโชคยิ่งใหญ่มาก หากสามารถบ่มเพาะและควบคุมอัจฉริยะเช่นนี้ดีๆแล้วก็สักวันบางทีมันอาจจะมีประโยชน์ต่อแผนการของตนเอง แล้วถ้าหากข้าตอบว่าไม่ล่ะหลัวซิวแสยิ้มอย่างเยือกเย็น จุดจบของการปฏิเสธข้านั้นมีเพียงทางตายทางเดียวเท่านั้น แน่นอนอยู่แล้วว่าข้าก็สามารถลบความทรงจำในอดีตของเจ้าได้เช่นกัน เจ้าก็ยังหนีไม่พ้นจากฝ่ามือของข้าได้อยู่ดีหลิวเซี่ยหานยิ้มพลางพูดโดยไม่นำหลัวซิวมาใส่ใจ เมื่อได้ยินเช่นนี้จิตสังหารของหลัวซิวก็พรั่งพรูเห็นชัดเจนเลยว่าหลิวเซี่ยหานก็ปฏิบัติต่อเหยียนเย่เอ๋อด้วยวิธีเดียวกันเช่นกัน ปัจจุบันนางก็อยากใช้วิธีการเดียวกันมาจัดการตนเอง คืออาศัยคนมากกว่ามารังแกศิษย์ของข้าอย่างนั้นหรือ และในเวลานี้เอง เสียงที่เปี่ยมล้นไปด้วยความผ่านโลกมาอย่างโชคโชนทว่ากลับมีความน่าเกรงขามอย่างไร้ที่สิ้นสุดแฝงซ่อนอยู่ค่อยๆสะท้อนมา ดังก้องอยู่ข้างหูของทุกคน จีเสวียนคงที่อยู่บนศีรษะของอสูรดูดจิตค่อยๆลุกตัวขึ้นก่อนจะหกระเหินเดินฟ้ามาถึงข้างกายหลัวซิวพร้อมกับจีเสี่ยวจือ เฒ่าประหลาดในเทียนหยุนอบรมสั่งสอนพวกเจ้าเช่นนี้หรือ จีเสวียนคงเสียงฮือทีหนึ่งเขาไม่ได้ลงมือเลยด้วยซ้ำแค่ออร่าอำนาจบารมีที่ปลดปล่อยออกมาจากตัวเขาก็ทำให้สีหน้าของศิษย์นับร้อยในสำนักเซียนเทียนเฮียนหยุนหุนและหลิวเซี่ยหานเปลี่ยนไปกระทันหันแล้ว เนื่องจากณวินาทีนี้เมื่อเผชิญหน้ากับการแผ่คลุมจากออร่าอำนาจบารมีของชายชราที่อยู่ตรงหน้าผลการฝึกตนที่อยู่ภายในร่างกายพวกเขาก็ถึงกับเหมือนถูกผนึกไปแล้วไม่มีกำลังแรงที่จะต่อต้านได้เลยแม้แต่น้อย เจ้าคือหลิวเซี่ยหานหรอกหรือจับกุมตัวพ่อแม่ญาติพี่น้องของศิษย์ข้าไปและใช้เหตุนี้มาข่มขู่เขา สายตาของจีเสวียนคงร่วงลงบนตัวหลิวเซี่ยหานแม้นั่นจะเป็นเพียงสายตาเดียวเท่านั้นทว่ากลับสามารถทำให้หลิวเซี่ยหานสัมผัสได้ถึงวิกฤตการณ์แห่งความตายราวกับเมื่อได้เผชิญหน้ากับชายชราผู้ลึกลับน่ากลัวท่านนี้ ฝ่ายตรงข้ามแค่ใช้จิตนึกคิดเพียงสายตาเดียวก็สามารถทำให้นางตายคาที่ภายในชั่วพริบตาเดียวแล้ว นี่มันเป็นไปได้อย่างไรหัวสมองของหลิวเซี่ยหานโล่งเปล่าไปหมด นางนึกอย่างไรก็นึกไม่ถึงว่าหลัวซิวจะสามารถเชิญผู้แข็งแกร่งที่น่ากลัวเช่นนี้มาได้อย่างนั้นหรือ ท่านผู้อาวุโสที่แห่งนี้คือสำนักเขาของสำนักเซียนเทียนหยุนเราฝืนข่มความหวาดผวาในใจลงไปหลิวเซี่ยหานกลั้นใจพูด ในฐานะที่เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ระดับเจ้ามหาเทพขั้นสุดยอดถึงแม้ฝ่ายตรงข้ามจะเป็นเฒ่าประหลาดระดับเจ้ามหาเทพเมื่อเผชิญหน้ากับกองกำลังที่ยิ่งใหญ่อย่างสำนักเซียนเทียนหยุนแล้วก็ทำได้เพียงก้มหน้าลง ในมุมมองของหลิวเซี่ยหานนางรู้สึกว่านอกเสียจากฝ่ายตรงข้ามอยากต่อกรกับสำนักเซียนเทียนหยุนอย่างไม่ตายไม่พักมิเช่นนั้นเขาต้องไม่กล้าลงมือต่อตนเองที่เป็นเจ้าสำนักน้อยแน่นอน แม้ในอนาคตใช่ว่าเจ้าสำนักน้อยจะได้กลายเป็นเจ้าสำนักของสำนักเซียนอย่างแน่นอนแต่ทว่าเจ้าสำนักน้อยกลับเป็นตถานักสันหน้าตาของสำนักเซียนและเป็นบุคคลผู้อัจฉริยะในเด็กรุ่นใหม่ หากผู้ที่พูดคำพูดดังกล่าวคือเฒ่าประหลาดเทียนหยุนหากข้ามีความสุขก็อาจจะไว้หน้าเขาบ้าง แต่เจ้าเป็นเพียงผู้น้อยคนหนึ่งซึ่งยังไม่มีสิทธิ์มาเอ่ยปากพูดต่อหน้าข้า จีเสวียนคงง้างมือขึ้นแล้วกำมือทีหนึ่งพลังดูดกลืนพลังหนึ่งก็แผ่คลุมตัวหลิวเซี่ยหานเอาไว้เห็นเพียงผลการฝึกตนทั้งร่างกายของนางถูกผนึกกดอัดแล้วไม่มีแรงในการต่อต้านเลยแม้แต่น้อยถูกจีเสวียนคงดูดจับมาโดยตรง เวิง ทันใดนั้นเองราวกับภูเขาหยุนเซียนที่สูงตระหง่านสวยงามสันเทิมไปชั่วขณะก่อนจะมีออร่าอันมากมายมหาศาลที่เหมือนดั่งสมัยดึกดำบรรพ์ค่อยๆแผ่กระจายออกมา เห็นเพียงณส่วนลึกของสำนักเขาของสำนักเซียนเทียนเฮียนหยุนหุนมีไอลอยขึ้นจากแสงอาทิตย์ที่สาดส่องผ่านกลุ่มเมฆมีเงาร่างของคนคนหนึ่งที่อยู่ในชุดคลุมยาวเขียวราศีบนตัวดุจเทพเดินออกมาจากแสงอาทิตย์เท้าเหยียบเมฆมงคลแล้วล่องลอยตรงมา เงาร่างชุดคลุมยาวเขียวดังกล่าวผมขาวโพลนสีหน้าตาเสมือนเด็กเหมือนดั่งผู้อาวุโสกลับคืนเป็นหนุ่มสาวมีแสงเปล่งปลั่งอยู่ทั่วร่างทำให้คนมองเห็นรู้สึกลึกซึ้งมากจนมิอาจคาดเดาได้ อาจารย์ออกจากการปิดขังแล้วหรือ ภายในสำนักเซียนเทียนเฮียนหยุนหุนเจ้าสำนักเซียนรวมไปถึงผู้อาวุโสจำนวนมากก็ต่างตื่นตกใจเช่นกัน เงาดำร่างหนึ่งลอยออกไปจากสำนักเขา นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ เจ้าสำนักเซียนขมวดคิ้ววินาทีนี้เขาถึงจะสังเกตเห็นว่าหลิวเซี่ยหานถูกแขกที่ไม่ได้รับเชิญ3คนจับกุมตัวอยู่หน้าสำนักเขาด้านนอล่างภูเขาหยุนเซียน ก่อนหน้านี้หลิวเซี่ยหานระดมศิษย์นับร้อยไปรวมตัวกันที่หน้าสำนักเขาเจ้าสำนักเซียนไม่ได้ใส่ใจต่อเรื่องนี้แต่อย่างใดทว่าวินาทีนี้กลับรู้สึกว่าเรื่องราวยิ่งอยู่ยิ่งแปลกประหลาดโดยเฉพาะชายชราชุดคลุมยาวขาวที่จับกุมตัวหลิวเซี่ยหานเอาไว้ภายใต้กระแสสัมผัสตัวสำนึกถึงกับทำให้จิตใจของเขาที่มีผลการฝึกตนเป็นเจ้ามหาเทพขั้นเก้าผู้สง่าผ่าเผยเกิดความหวาดกลัว วินาทีนี้เจ้าสำนักเซียนจักยังไม่เข้าใจอีกได้อย่างไรการที่อาจารย์ของตนออกจากการปิดขังนั้นต้องเกี่ยวข้องกับชายชราชุดคลุมยาวขาวนั่นแน่นอน ผู้เพื่อนยุทธเสวียนคงไม่ได้พบกันเสียนานเลยนะอาจารย์ชุดคลุมยาวเขียวที่ผมขาวโพลนสีหน้าเสมือนเด็กเหยียบเมฆมงคลมาถึงที่นี่สายตามองเขม็งไปทางจีเสวียนคง แม้จะเป็นการทักทายที่เกรงอกเกรงใจมากๆบนใบหน้าก็มีรอยยิ้มเช่นกันแต่จิตใจของอาจารย์ชุดคลุมยาวเขียวกลับสงสัยมากๆ เหตุใดจีเสวียนคงนี่ถึงวิ่งมาสำนักเขาของสำนักเซียนเทียนหยุนโดยไร้เหตุผลที่มาเช่นนี้อีกทั้งยังจับกุมตัวศิษย์ที่เป็นผู้น้อยคนหนึ่งด้วยตนเอง จีเสวียนคงใช้มือลูบหนวดเคราที่ขาวงอกพลางอมยิ้มเฒ่าประหลาดเทียนหยุนเจ้าและกลับไม่ได้พบหน้ากันมา5 ล้านปีแล้ว5 ล้านปี เมื่อได้ยินบทสนทนาระหว่างทั้งสองทุกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุก็ตกตะลึงหนักมากและมุมปากของหลัวซิวที่ยืนอยู่ข้างกายจีเสวียนคงยิ่งชักกระตุกตั้งแต่ที่เขากำเนิดจวบจนบัดนี้เวลาก็เพิ่งจะผ่านไป200 กว่าปีเท่านั้น5 ล้านปีนั้นมีความหมายโดยรวมว่าอย่างไรอายุขัยของผู้แข็งแกร่งกุฎเทพช่วงกลางคนหนึ่งมากสุดก็แค่5 ล้านปีเท่านั้น แต่เมื่ออยู่ในปากของจีเสวียนคงและเฒ่าประหลาดเทียนหยุนแล้วราวกับว่า5 ล้านปีมันเรียบง่ายเหมือนการดีดนิ้วทีหนึ่ง เฒ่าประหลาดเทียนหยุนเป็นคนอย่างไรนั่นมันอาจารย์ของสำนักเซียนเทียนหยุนในยุคปัจจุบันเชียวนะเป็นผู้แข็งแกร่งไร้เทียมทานที่ผลการฝึกตนบรรลุถึงแดนเจ้ามหาเทพ ใช้ตัวตนของเฒ่าประหลาดเทียนเฮียนเหียนหุ่นเรียนว่าผู้เพื่อนยุทธอีกทั้งยังเป็นชื่อของผู้อาวุโสเสวียนคงด้วย หากเจ้าสำนักเซียนรวมไปถึงเหล่าผู้อาวุโสยังคาดเดาตัวตนของผู้มาเยือนไม่ได้ละก็เช่นนั้นพวกเขาก็คงจะโง่จริงๆแล้วล่ะ มหาปรมาจารย์ยาเซียนเพียงหนึ่งเดียวในมหาโลกายอดอัมพรจีเสวียนคง ที่ผู้เพื่อนยุทธเสวียนคงลงมือต่อผู้น้อยนี่มันเพราะเหตุใดกันหรือว่าลูกหลานในสำนักเซียนเทียนหยุนของข้าทำเรื่องที่รุกรานผู้เพื่อนยุทธหรือ เฒ่าประหลาดเทียนหยุนที่อยู่ในชุดคลุมยาวเขียวยิ้มถามพลางภายในคำพูดไม่มีความหมายในการซักถามด้วยน้ำเสียงตำหนิติเตียนยิ่งกว่านั้นคือเขายังดูเกรงอกเกรงใจมากอย่างเห็นได้ชัดด้วย ตัวตนของมหาปรมาจารย์เซียนได้ลิขิตไว้แล้วว่าตัวตนของจีเสวียนคงที่อยู่ในมหาโลกายอดอัมพรนั้นพิเศษเว้นเสียแต่ว่ามีส่วนได้ส่วนเสียกับความถูกผิดโดยทั่วไปแล้วผู้แข็งแกร่งเจ้ามหาเทพก็มักจะไว้หน้าเขาอยู่บ้าง จีเสวียนคงเสียงฮืออย่างเยือกเย็นข้าว่านะเฒ่าประหลาดเทียนหยุนหากมีคนจับกุมตัวพ่อแม่ญาติพี่น้องของเจ้าไป แล้วนำคนเหล่านั้นมาข่มขู่เจ้าเจ้าคิดว่าคนดังกล่าวสมควรตายหรือไม่ ผู้ใดบังอาจเหิมเกริมทำเลวเช่นนี้ สีหน้าของเฒ่าประหลาดเทียนหยุนหม่นหมองลงไป เขาจักยังไม่เข้าใจในความหมายของจีเสวียนคงได้อย่างไรเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามีคนในสำนักเซียนเทียนหยุนที่ไม่รู้จักความเป็นความตายจับกุมตัวพ่อแม่ญาติพี่น้องของศิษย์จีเสวียนคงนี่ไป อีกทั้งยังข่มขู่เขาด้วย แต่ทว่าตาแก่จีเสวียนคงนี่รับศิษย์ตั้งแต่เมื่อใด ถึงแม้จะมีคำถามในใจแต่สายตาของเฒ่าประหลาดเทียนหยุนกลับจ้องมองไปทางเจ้าสำนักเซียนพร้อมกับนัยสอบถามโดยตรง จิตใจเจ้าสำนักเซียนสะดุ้งก่อนจะรีบเดินขึ้นไปเรื่องดังกล่าวศิษย์ไม่ทราบนะขอรับโปรดอาจารย์ลงโทษด้วยขอรับ เจ้าต้องไม่ทราบเรื่องนี้อยู่แล้วหากเจ้าทราบเรื่องนี้แล้วก็แม้จะมอบความกล้าให้เจ้าอีก100 เท่า เจ้าก็ไม่กล้าจับกุมตัวพ่อแม่และญาติพี่น้องของศิษย์ข้าไปหรอก จีเสวียนคงสะบัดมือทีหนึ่งก็โยนหลิวเซี่ยหานที่ถูกเขากดอัดปิดผนึกไปตรงหน้าอาจารย์เทียนหยุนแล้ว แม่นางคนนี้เป็นศิษย์ในสำนักเซียนเทียนหยุนของเจ้าสินะอายุไม่มาก แต่ใจคอกลับโหดเหี้ยมกล้าหาญไม่น้อยเลยนี่จีเสวียนคงใส่ยะยิ้มอย่างเยือกเย็นพลางพูด เห็นได้ชัดเจนเลยว่าความหมายที่เขาจะสื่อคือพวกเจ้าเอาไปจัดการเองแล้วกัน เมื่อหลิวเซี่ยหานได้ยินคำพูดเหล่านี้ นางก็รู้สึกเหมือนตกลงไปในบ่อน้ำแข็งหมื่นปีภายในพริบตาหลัวซิวนั่นกลายเป็นศิษย์ของจีเสวียนคงตั้งแต่เมื่อใดนี่มันจะไปได้อย่างไร หลิวเซี่ยหานตกใจจนรู้สึกมึนงงไปหมดแล้วจริงๆตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งถึงบัดนี้สุดท้ายหลัวซิวที่อยู่ในสายตานางก็เป็นเพียงบุคคลเล็กๆที่มาจากโลกามนุษย์เท่านั้นถึงแม้จะได้รับโอกาสและโชคที่ไม่เลวจากตัวตนและศักยภาพของตัวเองการที่จะจัดการเขานั้นสามารถทำได้ง่ายเหมือนบทขยี้มดตัวหนึ่งให้ตายเลย นางคิดอย่างไรก็คิดไม่ถึงว่าสถานการณ์จะเกิดการพลิกผันที่น่าทึ่งเช่นนี้บุคคลเล็กๆคนหนึ่งจากโลกามนุษย์กลายเป็นศิษย์ของจีเสวียนคงอย่างนั้นหรือ จีเสวียนคงเป็นคนแบบใดหลิวเซี่ยหานเข้าใจไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วผู้คนที่อยากกราบไหว้เขาเป็นอาจารย์นั้นมีมากดั่งปลาในแม่น้ำถึงแม้นางจะเป็นเจ้าสำนักน้อยของสำนักเซียนเทียนเฮียนหยุนหุนแต่ในความเป็นจริงนางไม่มีแม้กระทั่งสิทธิ์ในการเข้าเฝ้าอาจารย์ซึ่งนั่นก็หมายความว่าอาจารย์เทียนหยุนไม่รู้จักนางเลยด้วยซ้ำสีหน้าของเฒ่าประหลาดเทียนหยุนหม่นหมองลงหากเจ้ามหาเทพในสำนักเซียนเป็นผู้รุกรานจีเสวียนคง ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ต้องคุ้มกันชีวิตของคนดังกล่าวไว้ให้ได้อย่างไรเสียการบ่มเพาะผู้แข็งแกร่งเจ้ามหาเทพนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในบรรดาศิษย์อัจฉริยะนับร้อยนับพันสุดท้ายใช่ว่าจะบังเกิดเจ้ามหาเทพคนหนึ่งได้เสมอไป แต่ถ้าเกิดเป็นศิษย์ที่มีผลการฝึกตนเพียงมกุฎเทพคนหนึ่งแล้วก็มันไม่ค่อยมีค่าอะไรในสายตาเฒ่าประหลาดเทียนหยุนเลย มิหนำซ้ำหลิวเซี่ยหานเพิ่งบรรลุถึงแดนมกุฎเทพได้ไม่นานอยู่เพียงแดนนมกุฎเทพขั้นหนึ่ง เท่านั้น ยิ่งกว่านั้นคือเจ้าสำนักเซียนยังไม่ทันได้บอกตัวตนของนางออกมาเลย อาจารย์เทียนหยุนก็ยื่นนิ้วออกมาหนึ่งนิ้วแล้วกดลงกลางหัวกะโหลกของหลิวเซี่ยหานแล้ว อาจารย์เจ้าสำนักเซียนอ้าปากค้างแต่เมื่อเห็นกิริยาท่าทางของอาจารย์ตนเขาก็ทราบแล้วว่าไม่ว่าจะพูดอะไรมันก็สายไปแล้ว ค้นวิญญาณ อาก หลิวเซี่ยหานกรีดร้องอย่างน่าเวทนาเพื่อเป็นการสืบให้ชัดเจนว่าตกลงมันเกิดเรื่องอะไรกันแน่ถึงได้รกชุกรันจีเสวียนคงเท่าประหลาดเทียนหยุนถึงกับใช้วิชาค้นวิญญาณต่อนางโดยไม่ลังเลใจเลยแม้แต่น้อย การที่ถูกผู้อื่นค้นวิญญาณนั้นมันเป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวดอย่างยิ่งเมื่อเห็นหลิวเซี่ยหานตาเหลือกรัวๆ ร่างกายก็ชักกระตุกจิตใจของหลัวซิวไม่ได้รู้สึกทนดูไม่ได้แต่อย่างใดในทางตรงกันข้ามเขากลับรู้สึกสะใจมาก เนื่องจากเขาเข้าใจดีมากๆว่าการที่หลิวเซี่ยหานทราบข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวเองนั้นนางก็ต้องเคยค้นวิญญาณของพวกเหยียนเย่เอ๋อและเหยียนซีโรวิอย่างแน่นอน หลิวเซี่ยหานนี่สมควรตายต่อให้ตายจากไปโดยที่เจ็บปวดและทรมานมากกว่านี้เป็นร้อยเท่าพันเท่าหลัวซิวก็จะไม่รู้สึกสงสารนางเลย หลังจากผ่านไปครู่หนึ่งหลิวเซี่ยหานก็สูญเสียสภาพที่ดูสุภาพและสง่าล้ำเลิศไปแล้วทรุดลงไปกับพื้นเหมือนโคลนน้ำลายฟูมปากและชักกระตุกอย่างไม่หยุดหย่อน วิธีการเช่นนี้แตกต่างจากการค้นวิญญาณแบบอ่อนโยนวิธีการของเฒ่าประหลาดเทียนหยุนนั้นเผด็จการมากๆใช้อำนาจค้นหาความทรงจำอย่างหมดเปลือกสิ่งที่ควรทราบก็ทราบหมดแล้วสิ่งที่ไม่ควรทราบเขาก็ทราบแล้วเช่นกัน เศษใจแห่งสุพร รูม่านตาของเฒ่าประหลาดเทียนเหียนหุนยหุนลงถึงแม้เขาจะเป็นผู้แข็งแกร่งไร้เทียมทานในแดนจักรพรรดิเทพแล้วแต่ทว่าเขาก็ยังคงใฝ่หากฎเวลาที่ล้ำค่าสูงส่งและลึกลับในตำนานอยู่ในแดนจักรพรรดิเทพเหมือนกันก็มีการแบ่งระดับความสูงต่ำของศักยภาพเช่นกัน การที่จักรพรรดิเทพคนหนึ่งยึดกุมกฎเวลานั้นคนดังกล่าวต้องเป็นผู้แข็งแกร่งที่อยู่ในระดับมหาจักรพรรดิอย่างแน่นอน เขามองจีเสวียนคงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามรอบหนึ่งและอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วลงหรือว่าเศษใจแห่งสุพรนั่นตกอยู่ในกำมือของจีเสวียนคงแล้ว เฒ่าประหลาดเทียนหยุนรู้สึกว่าการคาดเดานี้ของตัวเองมีโอกาสเป็นไปได้ 8-90% เลย ข้าทราบเรื่องนี้แล้ว ไม่ได้ชายตาลงไปมองหลิวเซี่ยหานที่เป็นลมหมดสติไปแล้วนั่นเลยเฒ่าประหลาดเทียนหยุนยื่นมือออกไปเอาแหวนเก็บของที่อยู่บนนิ้วของหลิวเซี่ยหานลงมา แล้วหยิบลูกแก้วแดนปริศนาออกมาจากภายในหนึ่งลูก พื้นที่ภายในลูกแก้วแดนปริศนาเป็นพื้นที่ปรากฏขึ้นมาเองตามธรรมชาติผู้คนในสำนักไทเสวียนล้วนถูกปิดผนึกอยู่ภายในเท่านี้ก็เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นแล้วว่าครั้นเมื่อหลิวเซี่ยหานจุติลงไปยังโลกามนุษย์ นางได้ทำการยกย้ายสำนักเขาของทั้งสำนักไทเสวียนมา เฮ้อเหอผู้เพื่อนยุทธเสวียนคงยินดีด้วยนะเฒ่าประหลาดเทียนหยุนยื่นลูกแก้วแดนปริศนามาพลางยิ้มตาหยอนพลางพูด ยินดีด้วย ทุกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุล้วนไม่เข้าใจความหมายของเฒ่าประหลาดเทียนหยุน มาดแม้นว่าเป็นหลัวซิวเองก็คาดเดานัยยะแฝงของคำพูดดังกล่าวไม่ได้เช่นกัน แต่ทว่าจีเสวียนคงกลับเข้าใจแล้ว เขาบอกไม่ให้หลัวซิวไปเอาลูกแก้วแดนปริศนามาหัวเราะเบาๆแล้วพูดการตระหนักรู้ช่างยากมากเสียจริง ทั้งสองไม่ได้พูดถึงคำว่ากฎเวลาเลยแต่ทั้งสองฝ่ายต่างสามารถฟังความหมายของฝ่ายตรงข้ามออก จีเสวียนคงไม่ได้โกหกแต่อย่างใดการตระหนักรู้ในกฎเวลานั้นมันเป็นอะไรที่ยากมากจริงๆไม่ใช่ว่าผลการฝึกตนสูงแล้วจะสามารถตระหนักรู้ได้ง่ายๆแต่ต้องการความสามารถในการตระหนักรู้พรสวรรค์รวมไปถึงโอกาสโชคและจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่สูงมาก ฮ่าฮ่า และสาเหตุที่ต่อบทสนทนาของเฒ่าประหลาดเทียนหยุนนั้นในความเป็นจริงจีเสวียนคงก็กำลังปกป้องหลัวซิวอยู่เช่นกันหากปล่อยให้ผู้อื่นทราบว่าเศษใจแห่งสุพรอยู่ในกำมือเขาผู้ที่บังอาจคิดอะไรไม่ดีไม่ร้ายต้องมีไม่มากแน่นอน แต่ถ้าเกิดมันอยู่ในกำมือของหลัวซิวที่เป็นผู้น้อยคนหนึ่งแล้วก็เกรงว่าคงจะมีเฒ่าประหลาดจำนวนไม่น้อยออกโรงไปแย่งมาอย่างหน้าด้านและยังอายแน่นอน เฒ่าประหลาดเทียนหยุนหัวเราะเห่อๆและไม่ได้พูดอะไรอีก เขายืนยันแล้วว่าเศษใจแห่งสุพรอยู่ในกำมือของจีเสวียนคง กำลูกแก้วแดนปริศนาไว้ในมือหลัวซิวถอนหายใจเฮือกยาวใช้ตัวสำนึกแผ่สำรวจรอบหนึ่งก่อนที่จะทำให้สีหน้าของเขาหม่นหมองลงไปภายในเสี้ยววินาทีเนื่องจากเขาพบว่าสถานการณ์ของเหล่าผู้คนในสำนักไท่เสวียนย่ำแย่มากคนจำนวนมากต่างบาดเจ็บสาหัสเห็นได้ชัดเจนเลยว่าในช่วงเวลาที่พวกเขาตกอยู่ในเงื้อมมือของหลิวเซี่ยหานต่างทุกข์ยากลำบากไม่น้อยเลย มีเพียงสิ่งเดียวที่ยังถือว่าน่าปิติยินดีอยู่นั่นก็คือพ่อแม่และพี่สาวของเขายังปลอดภัยดีอย่างไรเสียพวกเขาก็เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาเท่านั้นหลิวเซี่ยหานยังไม่ถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือต่อพวกเขาที่เป็นมนุษย์ทั่วไป